นะ มะ พะ ทะ กูแช่งคนที่มาหลอกให้กูรัก แล้วหักหลังกู ให้มันเจ็บปวดรวดร้าว ให้มันฝันร้ายทุกเช้า ให้มันไม่มีใครรัก ไม่มีใครจำ และขอให้มึงไม่มีวันเจอความสุขตลอดไป
เคยบอกว่ารักกันแทบตายตอนนั้นยอมให้ทั้งใจก็ไม่อายใคร ทั้งแค่ทั้งห่วงทั้ง story สดใส แต่ตอนนี้เหมือนกูไม่เคยมีอยู่ในชีวิตมึงเลยไง มึงหายไปเหมือนกูเป็นของไร้ค่า กูไม่ใช่ของฟรี ไม่ใช่คนที่เดินเข้ามา แต่วันนี้กูเข้าใจว่ามึงมันตัวจริงด้านความน่าไม่อายกูขอให้คนอย่างมึง ได้เจอรักที่ทรมานใจสาปแช่งเลยตรงนี้ กูขอแช่งให้มึงพัง เจอใครก็พัง เจอรักก็พัง เจอกรรมทั้งหน้าทั้งหลัง สาปแช่งทุกคำที่มึงเคยลวงให้กูไว้ใจจำไว้เลยนะไอ้คนจันไรนิสัยอย่างมึงไม่ให้อภัย
กูไม่ได้รักกูแค่โดนใช้ทั้งใจทั้งตัวกูให้แบบเต็มใจแต่มึงกลับทำกูเหมือนเพลอไว้ใจแล้วมันผิดเอง
งั้นกูขอให้ความรักครั้งต่อไป มึงได้เจอกับคนที่เหี้ยกว่าสาปแช่งเลยตรงนี้ กูขอแช่งให้มึงพัง เจอใครก็พัง เจอรักก็พัง เจอกรรมทั้งหน้าทั้งหลัง สาปแช่งทุกคำที่มึงเคยลวงให้กูไว้ใจจำไว้เลยนะไอ้คนจันไรนิสัยอย่างมึงไม่ให้อภัย
กูไม่ใช่ของตายกูไม่ใช่ที่ซ้อมรักไม่ได้เกิดมาให้มึง fuck และทิ้งไว้กลางทางกูให้ทางใจแต่มึงกลับหายตอนนี้กูคอยมึงเจอแค่คน toxic ทั้งชีวิตไปขอให้มึงแค่เขาแทบตายแต่เขาแม่งไม่สนหัวใจให้มึงยอมหมดตัวยอมทำใจแต่ทิ้งก็ทิ้งไปให้มึงรักจนเหมือนไม่เหลือใครแต่เขากลับเฉยชาใส่ขอให้มึงได้เจอกับคนที่เหี้ยพอจะทิ้งมึงแบบไม่เสียดาย
สาปแช่งเลยตรงนี้ กูขอแช่งให้มึงพัง เจอใครก็พัง เจอรักก็พัง เจอกรรมทั้งหน้าทั้งหลัง สาปแช่งทุกคำที่มึงเคยลวงให้กูไว้ใจจำไว้เลยนะไอ้คนจันไรแย่อย่างมึงมึงไม่ให้อภัย
มึงบอกจะดูแลแต่กลับทำร้ายรอให้รักแล้วหายไม่แม้จะละพูดมันจริงใจแต่มันแค่ลวงตาเอาความรู้สึกกูไปโยนเล่นขยะกูอยู่ตรงนั้นตอนที่มึงอ่อนอาแต่พอมึงหายดีกูกลายเป็นแค่แผลมึงสอนความเลวไว้แต่คำว่าแค่วันนี้กูรู้แล้วว่ารักแท้มึงไม่มีแน่ทุกคำที่มึงพูดมันแนะนำเน่าบอกจะไม่ทิ้งสุดท้ายก็เหยียบเราไม่ได้ขอให้กลับมาไม่ได้ขอคืนเงาแค่อยากให้รู้กูแค้นมึงถึงกระดูกดำ
สาปแช่งเลยตรงนี้ กูขอแช่งให้มึงพัง เจอใครก็พัง เจอรักก็พัง เจอกรรมทั้งหน้าทั้งหลัง สาปแช่งทุกคำที่มึงเคยลว งให้กูไว้ใจจำไว้เลยนะไอ้คนจันไรแย่อย่างมึงมึงไม่ให้อภัย
ขอให้มึงได้เจอทุกอย่างที่มึงเคยทำกับกู ให้ทุกคำที่มึงโกหก ย้อนกลับไปทิ่มหัวใจมึงเอง ให้ความเหงา กลายเป็นเพื่อนสนิทตลอดชีวิตของมึง สาธุ